โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยอดเงินก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ ตรงนี้เลยนะ ส่วนรหัสอีกใบหนึ่งเนี่ยผมก็จะทำการแจกนะครับ ก็จะเป็นรหัสอันนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตการแลกของรางวัลจากเว็บไซต์ z.com นะครับ เว็บนี้ผมก็ได้แนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนคลิปวิธีการถอนเงินอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยในช่องผมนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตการแลกของรางวัลจากเว็บนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดแอปนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูขีดสามขีดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่ประวัติการทำแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้เลยนะ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นอันนี้นะครับ ประวัติที่ผมได้ทำการแลกไปนะครับ ก็จะเป็นบัตรสองใบนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ จะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ ผมแลกไปเมื่อวันที่ หก ที่ผ่านมานะครับ หรือว่าเมื่อวันซืนนะครับ อันนี้สองใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์กันนะครับ ในแอปเนี่ยมันจะไม่แสดงรหัสบัตรนะครับ เราต้องไปดูในเว็บไซต์นะครับ มันจะมีรหัสบัตรอยู่ด้านหลังนะ ในแอปเนี่ยเราก็แค่เช็คประวัติที่เราทำการแลกไปเท่านั้นนะครับ แต่ที่ผมใช้แอปเพราะว่ามันจะทำแบบสอบถามแล้วมันสะดวกกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกใช้แอปนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการเข้ามาในเว็บไซต์ปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ แล้วจะเจอกับเมนูแบบนี้นะครับ มันจะมีของรางวัลที่เราทำการแลกไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีรหัสบัตรอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสบัตร True Money นะครับที่ผมได้แลกไปทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ มันจะมีวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผมแลกไปวันที่หกนะครับอ่าบัตร True เนี่ยก็คือจะได้วันที่เจ็ดนะครับ หรือว่าวันศุกร์นะครับ การส่งของรางวัลของเว็บนี้นะครับ ก็คือปกติเนี่ยเขาจะส่งภายในวันศุกร์นะครับ ถ้าเราแลกวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะได้วันศุกร์นะครับ หรือว่าหนึ่งวันเนี่ยเราได้ของรางวัลแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่แลกของรางวัลจากเว็บนี้ไปแล้วนะครับ รอเกินหนึ่งเดือนเนี่ยแล้วยังไม่ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามวิธีที่ผมเขียนด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปดูคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับ ผมก็ได้สอนไปแล้วนะวิธีการแจ้งให้แอดมินตรวจสอบนะครับ อะไรประมาณนั้นนะ ก็บัตรทรูที่ผมแลกไปเนี่ยก็จะมีอยู่สองใบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยผมก็จะเอาไปเติมใน wallet นะครับ อีก ห้าสิบ บาทเนี่ยผมก็จะแจกนะครับ อีกใบหนึ่งเนี่ยผมจะแจกนะ เพื่อนๆก็สามารถดูกติกาท้ายคลิปเลยนะครับ วิธีการเติมบัตร True เข้า wallet เนี่ยก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนเข้าไปในแอป True Money นะครับแล้วก็ไปที่เมนูเติมเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มให้เรากดเติมเงินด้วยบัตร True Money ตรงนี้เลยนะครับให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ อ่ะมันก็จะมาหน้านี้นะครับให้เราทำการเอารหัสบัตร True สิบสี่ หลักเนี่ยมาใส่ช่องนี้นะครับแล้วก็กดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเค โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอารหัสมาใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนดูได้เลยนะครับว่ามันตรงไหมนะครับสามตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดสามสามนะครับแล้วก็สามตัวหลังเนี่ยก็คือศูนย์ห้าหกนะครับตรงนี้จะเป็นรหัสอันนี้เลยนะครับก็จะเป็นเจ็ดสามสามแล้วก็สามตัวหลังเนี่ยก็คือศูนย์ห้าหกนะครับอ่ะโอเค โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับยอดเงินก็คือหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับตรงนี้เลยนะแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสามสิบเจ็ดบาทนะครับตรงนี้เลยนะครับอ่ะโอเคก็ให้เราทำการกดปิดได้เลยนะครับส่วนรหัสอีกใบหนึ่งเนี่ยผมก็จะทำการแจกนะครับก็จะเป็นรหัสอันนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเซ็นเซอร์รหัสสองตัวหลังนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเอาไปใส่นะครับแล้วก็สุ่มเลขกันดูนะครับถ้าถูกเนี่ยก็จะได้เงินไปเลยนะครับประมาณนี้นะโอเคก็เดี๋ยวลิงก์สมัครของเว็บนี้นะครับผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดแล้วก็เข้าไปสมัครกันได้นะครับส่วนวิธีการสมัครเนี่ยเพื่อนๆสามารถดูคลิปผมผมสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ